สวัสดีค่ะ เอจัง Omiyage Japan ค่ะ วันนี้นะคะ เอกับทากะพาทุกคนมาที่จังหวัดโอซาก้านะคะ พามาร้านอาหารไทย บรรยากาศไทย พามาดูบรรยากาศไทยๆที่ญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยวตามเอกับทากะไปที่ร้าน RYUTERHUA กันเลยค่ะ อยากกินอะไรครับ
อืมอยากกินอะไรเผ็ดเผ็ดเผ็ด
ฮะ
เผ็ด
เผ็ดเผ็ด
<laughs> ใช่
โอ้โห
อืม
ให้เลือก
อืม น่าจะคุยเตี๋ยวต้มยำแห้งดีไหม
เออ
ไม่มี
อืม
น้ำแห้ง ใช่ไหม เฮ้ยผักชีเพิ่มได้
นี่ทอดมันปลา
อืม
โอเค แล้วก็
เท่าไหร่นะ 750
อ่า
อืม
โต้นี่
ให้ ยำมาม่า
ยำมาม่า
ข้าว180
อ่า
แล้วก็ผักกาดลวก นี่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำแห้ง
เออ
โอ้ยทุกคนบอกว่านาโตจังน่ารัก
โอเค
<laughs> ใช่ <laughs> かわいいอืมจริงๆนะอยากสั่งหลายชนิด
นะ อืม
แต่วันนี้สั่งเฉพาะแล้ว ถ้ากะลองสั่งภาษาไทยนะครับ
โอเค
อืม
สั่งหน่อยค่ะ
ใช่ ทอดมันปลาหนึ่งครับ ครับ ยำมาม่าหนึ่งครับ เอาไหมครับ
เผ็ด เผ็ดปานกลางได้ไหมคะ ค่ะ
พังกัง ก๋วยเตี๋ยวต้มยำแห้ง
<laughs>
เส้นที่จะมีอะไร
มีเส้นบะหมี่เส้นเล็กเส้นใหญ่ค่ะ ถ้าใครชอบ
บะหมี่ครับ
บะหมี่โอ้ยกินเป็นเหรออ๋อ <laughs> อ่า
อืม ใช่ แห้งครับครับ
ค่ะ
ใช่ไหม
แค่นี้นะ ค่ะ
ครับ น้ำเปล่าก็ได้ครับ
น้ำเปล่าค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> เก่งเก่งเก่ง
สั่งได้แล้ว
กินบะหมี่เป็นด้วย
บะหมี่แห้ง
เออ
ถ้ากชอบกินบะหมี่โป
เออ
อืมเคยกินที่ไทย
เออ เออ นาจังใครชื่อนาจังเออคนนี้เหรอคะเหรอ
เอจังบอกว่าชื่อนัตโตตัวนา
<laughs>
นัตโตสวัสดีครับยังสวัสดีค่ะ
พี่หัวเราะ ทำไมชื่อนัตโตะ <laughs> ใช่ค่ะ
ใช่
เมื่อกี้พี่ค่ะ พี่กระแตบอกว่า คลิป A ที่ A กับทากะมาคราวที่แล้วอ่ะ แล้วก็มีคนไทย มาจาก Omiyage Japan มาทานร้าน RYUTERHUA ด้วยเนาะทากะ
เอ๊ะ本当
ดีใจไหม
ดีใจ
เอ
โอ้สุดยอด
<laughs> ก็เลยนะคะ ถ้าใครอยู่โอซาก้าหรืออยู่ใกล้ๆก็แวะมา RYUTERHUA ได้นะ
ใช่
อืม
โอ้สุดยอดจัง
<laughs> นี่
มาเร็ว
อันนี้
ยำมาม่า
ยำมาม่าของเอเอาเผ็ดปานกลางนะคะแล้วก็ของทากะเป็นบะหมี่
ครับ
แห้ง
ต้มยำครับ
เฮ้ย ชิโซ ค่ะ
โอ้ยน่าอร่อยมาก
はい。
いただきますขอถ่ายรูปนะขอถ่ายรูปนะ
いただきます。<laughs> น่าจังอ่ะ
นี่ครับ せーのでせーの
เอ้ยสวย
นะせーのでโอ้ยน่าอร่อยมาก เผ็ดไหมครับ
เผ็ดปานกลาง
ผักชีเพิ่มไหม
ไม่เอา
ไม่เอา อ้าวอีจาจัง
อืม เผ็ด
<laughs>
เผ็ดจริง
ถ้ากกินได้ไหม
น่าได้
ไม่ได้
อืมเผ็ด
โอ้โห
อืมแต่ว่าอร่อย
อืม
อืม
ผสมก่อนไหมอันนี้
อืม
โอ้ยบะหมี่จริง โอ้ อร่อยมาก
อร่อยไหม
อืม
อืม
รสชาติไทยมากเลยนะ
เนาะ
เผ็ดแล้ว สำหรับตากะเผ็ดแล้ว อร่อยมาก
อร่อยไหม
อืม
เออ ต้มยำ
ใช่ บะหมี่แห้ง
บะหมี่แห้งต้มยำ
ใช่
เอ
แน่นอนแน่นอน อันนี้หมูแดงเปล่า
ใช่ใช่
โอ้ โอ้ไม่ต้องบอกอะไรว้าวเลยแล้ว อืม ว้าวเลย
โอ้ยยาวอ่ะ
<laughs>
เป่าทำไมเย็น อืม อืม ชอบอร่อย
อืม
อืม
ดีมาก
เผ็ดดีไหนชิมทอดมันนะ
โอ้โทษมัง
อืม
โอ้สวยสวยน้ำจิ้มสวย
จิ้มถั่วด้วย
อืม
อืม อร่อยค่ะ
อับอ่ะ <laughs>
อร่อย
อร่อย
อืม
จริง
อืม
ชัวร์
ใช่ปะ
แนะนำได้
ดีค่ะ
อ่า
ไม่ค่อยเผ็ด
โอ้
อุ้ย
อืม うわめっちゃ美味しい
อร่อยไหม
うん
อ้าวมาตก
なっちゃん大丈夫？うわめっちゃ美味しいやんこれ。
อืม
うん
อร่อยไหม
うん。美味しい。
ให้เขาชิมมาม่ายัง
いや
เผ็ดนะ
เผ็ดหรือเปล่ากลัวนิดหน่อยจัง
อืม
เผ็ดมากไหม
อืม
อืม 美味しいเลย美味しい
จังหิวอะเอาหมูเอาลูกชิ้นให้ลูกบ้างไป
ลูกชิ้นเผ็ดเปล่านัตโตนัตโตโอเด
อืม
อืม
ไม่ใส่เพิ่มเหรอ
อืมตีหนังตีหนังให้どうですか？ถ้าเดจังใส่อะไรดีนะ แนะนำได้ไหม
ตาม
น้ำตาล
แต่ว่าอร่อยแล้ว
อ่ะ
อืม
うまっ。
โอ้ อร่อยอืมเลิศ
เอจังใช่คนไทยอาศัยที่คันไซชอบแน่นอน
อืม เพิ่มเผ็ดก็ได้
อีกได้เหรอ
หมายถึงว่าบอกร้าน
อ๋อ บอกร้านได้ใช่ไหมดีมากนะ
ส้มตำก็มีนะคะ
อืม
เนาะ
อืม ส้มตำปูปลาร้า
อืม
แล้วก็ แหนมไส้อั่ว ยำแหนมก็มีครับ
อืม อร่อย
ไม่เผ็ดหรอ
อืมอร่อย
สุดยอด
ได้
โอ้ นาโตจัง คนที่อาศัยในญี่ปุ่นหรือว่ามาเที่ยวก็ได้
อืม
อืม
อร่อย
เนาะ
อืม
เอจัง อากาศเผ็ดมากเอจัง สั่งนมเย็นได้ไหม
อืม
ได้ไหมครับแก้วเดียวแก้วเดียว
โอเค
ได้ไหมครับ
เดี๋ยวก็
อืม นมเย็นนะ
อ่ะไปตามพี่เขาไป
ใช่ใช่ ขอโทษครับสั่งนมเย็นแก้วหนึ่งได้ไหมครับ ครับขอบคุณครับ อ่า สั่งได้เร็วสั่งได้เร็ว ครับก็โอเคครับ อ้าวพวกเราก็ไม่ใช่วันนั้น
น้อง
นะ
โอเดียวกัน
อืม ถ้ากันนะนมเย็นกับนมโซดากินจากร้านนี้ครั้งแรกรู้ไหม
อืม
ไม่เคยกินที่ไทย
อืม
แล้วก็วันนั้นโซดาใช่ไหม
อืม
สีชมพูแล้วก็กินดูเฮ้ยอันนี้อร่อยจังทำไม
อืม
แล้วก็ถามเอจังว่า มีขายไหม
อืม
ทำยังไงดี
อืม
เอจังบอกว่าขวดขาย ใช่ไหม
อืม
ก็เลยวันนี้ไปซื้อด้วยดีกว่า
อืม
อืม อันนั้นยี่ห้ออะไรนะพิงค์มิลค์
ต้องปกติกินเฮลบูบอย
เฮบูบอยแต่ว่าเป็นขวดมาแล้วใช่ไหม
อืม แต่ที่ญี่ปุ่นไม่มีเฮลบูบอยขาย
ใบหรอ ใบไม้เปล่า
ไม่ใช่อ่ะ
เฮบูบอย อยากได้เฮบูบอยครับ
นะ
<laughs>
นะจ๊ะ
ขอบคุณครับ
อ่า เย็นค่ะ
ครับ
อาจังว่าไงคะ ว่าจัง หิวเหรอ
นมเย็นมาแล้วครับ
อืม
อยากกินอันนี้นานแล้ว เอ้จังถ้ากคิดว่าอร่อยกว่าที่บ้านอีกเลย อร่อยกว่า
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ อืม อร่อยมากお座りななとちゃん
ตัวดี
お座りななと上手はあ上手はいできるおお
ให้
<laughs>
ให้ก่อน ให้ ให้ โอ
โอ้
ย้เก่ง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 โอ้ยเก่งจังเลยอะลูก
เก่งมากนะโต
ค่อยๆเคี้ยวค่อยๆเคี้ยว
นาโตชอบ Omiyage JAPAN 何นาโตจัง
เก่ง อะไรสองอัน ให้ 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 โอ้
โอ้ยเก่งมากเสียงออกมาแล้วครับทุกคน
ฝึกมา วันนี้วันที่2
ใช่
สุดท้าย ให้ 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 ให้ก่อน ให้ ให้
อ่ะโอ้ เก่งมาก แต่これ美味しいわ
ถ้าค่ะชอบใช่ไหม
ชอบมากครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปร้านไทยซื้อเนาะ ซื้อน้ำแดง
มีไข่ไหม มีไข่ไหม
มี
ไข่ครับ
เนาะ
ごちそうさまです
ごちそうさまでしたอิ่มแล้วเดี๋ยวเราจะไปจ่ายเงินนะคะว่าทั้งหมดเท่าไหร่
はいครับ ครับ ごちそうさまですよいしょ。おー、すごい。はい。
3,487
ครับ
ถ้าใครมาโอซาก้านะคะ ก็สามารถแวะมาทานที่ร้านหลิวเต้าหัวได้นะคะ
อ่ะขอบคุณครับ
อร่อยมากๆเลยค่ะ
ครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตามให้พวกเรา Omiyage Japan ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย